ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Leo pubg Thailand Series สองพันยี่สิบสาม ค่ะ หรือว่า pubg Thailand Series ซีซั่นเก้านั่นเอง แล้วมี grenade ส่งมาแล้วเรียบร้อย belmoth เดินต่อเลย belmoth หา
แล้วเห็นพอดีเรียบร้อย
มาเกมเดียว
สวย
daytrade Gaming
สวยเพื่อน
ภาพจับกว้างๆมาตรงนี้ อี ที เอ็น แลกกันแล้วปู่ชิวน้องใส่ซีวีเหมือนกัน
พี่บอกแล้วครับว่าทางเดเทจะเซ็ตค่าได้แล้วนูรินไปน็อก เจ เค อาร์ แล้วแฟดระเบิดน็อกก้อนแมนโยชิระเบิดน็อกแฟดเรียบร้อยนูริน
แต่มุมไม่สวยมุม เฮ้ยเอาแล้วดิหนึ่งต่อสอง
มา
ไม่จะบอกว่าทีไฟเคยพลาดแบบนี้มาแล้วผมบอกให้บูโซนบีบแฟด
แต่อีกลูกนึงแต่เขามาแล้ว
นะ
พี่
daytrade Gaming
โอ้ไม่มีใครเอาดิบัตตี้เลย
แล้วยางแตกจูริโอเรียบร้อยแล้วแฟดเม็ดสุดท้าย
จอดป่ะจอดไม่จอดแต่เจ็บแน่นอนและเรียบร้อยครับผม
ของโยชิมุลีครับแล้วผ่านใครไม่ผ่านผ่านเดเทซะด้วยกันแล้วเรียบร้อยล่วงเลยครับ
เปิดน็อกให้ก่อนได้เปรียบไปกว่าครึ่งท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วแบบนี้ยังไงต่อแล้ว flash เดินนำให้
flash จะโดนเอานะแล้ว flash เดินมารุ่นน้องเลเจเอ็กซ์ท่านผู้ชม
เดินต่อ flash เดินต่อลูก
เฮ้ย อะไร เรียบร้อยนูริน double kill
พยายามจะบีบทางขวามีคนเดียวแล้วเห็นฟรีมาติดหัวหนึ่งเหลือสามสามแต่ว่ามุมใกล้บอมเลือดแล้วนูริน
ไม่มีกรอบไม่มีกรอบไม่มีแต่มีใจตรงนี้ยังไงปู่ชิวบอก
เดี๋ยวมาให้
โอ้ยโทษว่ะสวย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 
โดนเบรกไว้ดูแฟดขึ้นมาโคโล่เฮ้ย
เปิดตาตามไปก่อนแล้วเรียบร้อยต่อเนื่องนะเนี่ยเดเทก็ยังไม่จบกับ อี ที เอ็น เหมือนกันโอ้ยเด็กหัวไปปลาย
เรียบร้อย
ไหลมาเอ็ดดี้ได้เป็นเด็ดอีกหน้าหนึ่งด้วยตรงนี้สเปย์ปู่ชิวเก็บ
โอ้ยเอฟ ดับเบิลยู เอา
โอ้ยนี่เป็นวัชรา
โอ้
ย belmoth
เอาดีมีการ action เกิดขึ้นแล้วข้อเหลือเชื่อ
กลายเป็นหัวตารางนะหนึ่งกับสองแล้วก็โดดลงอย่างนี้เลยทันเดอร์โอ้โหและเรียบร้อย
daytrade Gaming ปิดไก่ไปแล้วก็ได้แชมป์สมัยที่สามครับผม